สรุปหนัง Jurassic World ทั้ง 3 ภาคแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายก่อนไปดูหนังภาคใหม่ Jurassic World Rebirth เริ่มกันด้วย Jurassic World ภาคแรก เรื่องราว 22 ปีให้หลังจากเหตุการณ์ Jurassic Park ในภาคที่ 3 เมื่อสวนสนุกไดโนเสาร์บนเกาะอิสลานูบาที่สร้างขึ้นใหม่ได้เปิดให้ผู้คนเข้าชมอีกครั้ง และพวกเขาได้สร้างไดโนเสาร์ลูกผสมที่ฉลาดและดุร้ายขึ้นมาใช้ชื่อว่าอินโดมินัสเล็กเพื่อหวังเป็นจุดขายให้คนเข้ามาดู แต่มันก็ดันหลุดออกมาโอเว่นและแคร์คนนี้เลยต้องร่วมมือกันช่วยชีวิตผู้คนในสวนสนุกและหยุดมันให้ได้ สุดท้ายไดโนเสาร์ทีเร็กแรปเตอร์และโมซาซอรัสช่วยกันสู้และกำจัดอินโดมินัสเล็กได้สำเร็จ มาต่อที่ Jurassic World ภาค 2 Fallen Kingdom เรื่องราวจะต่อจากภาคแรกภูเขาไฟบนเกาะอิสลานูบากำลังจะระเบิดโอเว่นและแคร์ต้องกลับไปช่วยอพยพไดโนเสาร์ที่ติดอยู่บนเกาะ แต่พวกเขาก็ได้มารู้ความจริงทีหลังว่ามันคือแผนของกลุ่มคนที่ต้องการนำไดโนเสาร์ไปประมูลขาย และพวกมันได้สร้างอินโดแรปเตอร์ไดโนเสาร์ไฮบริดสายพันธุ์ใหม่และมันได้มาสู้กับบลูแรปเตอร์ที่โอเว่นฝึกในภาคแรก สุดท้ายไดโนเสาร์จำนวนมากได้หลุดรอดออกมาสู่โลกภายนอกทำให้มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับพวกมันอีกครั้ง 4 ปีต่อมาใน Jurassic World Dominion ไดโนเสาร์ได้แพร่กระจายไปยังทั่วโลกและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ โอเว่นและแคร์เลยต้องออกตามหาเมซี่ล็อกวูดเด็กที่เป็นมนุษย์โคลนนิ่งคนแรกที่ถูกลักพาตัวไป ดร.ลันแกนและดร.เอลลี่ได้กลับมามีบทบาทในภาคนี้จากไตรภาค Jurassic Park ทั้งคู่ต้องมาสืบสวนคดีตั๊กแตนยักษ์ดัดแปลงพันธุกรรมที่กำลังทำลายพืชผลของชาวบ้าน ต่อมาทุกคนได้มารวมตัวกันที่บริษัทไบโอซินเพื่อเปิดโปงความลับของบริษัทและเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ สุดท้ายมนุษย์ต้องเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ในโลกใบใหม่ให้ได้ ถ้าอยากรู้ว่าโลกใบใหม่นั้นเป็นยังไง ต้องไปรับชมได้ในหนังเรื่อง Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ พร้อมให้คุณได้ไปรับชมกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่วันที่ 2 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา ใครที่ชอบคอนเทนต์สรุปหนังแบบนี้ฝากกดติดตามที่ช่อง PackTheMovie ด้วย